อาหารเสริมตัวนี้ใช้กับโรคมะเร็งหรอคะใครเป็นมะเร็งหรือครับน้ำหนักเท่าไหร่ครับมีอาการแบบไหนครับน้องหมาค่ะยังไม่แน่ใจว่าใช่เปล่าเพิ่งตรวจเจอก้อนเนื้ออยู่ในลำคอน้องจะไอตลอด เพราะน้องลิ้นหัวใจรั่วแล้วหลอดลมตีบด้วยค่ะควรกินเลยครับงั้นกินไปเรื่อยๆครับ น้องเป็นก้อนเนื้อขึ้นในลำคอเป็นกันเยอะครับถ้าไม่มาทางเลือกมันเหมือนโตขึ้นทำให้การหายใจลำบากนี่ค่ะตอนนี้ใช้ยาขยายหลอดลมแล้วก็พ่นยาแต่เหมือนกันพ่นยาไม่ค่อยได้ผล น้องหมาหลอดลมตีบให้เขากินแค่มะโฮได้เลยนะครับ น้องหมาเป็นไงบ้างครับดีขึ้นค่ะสอบถามหน่อยครับน้องหมาเป็นยังไงบ้างตั้งแต่กินดีขึ้นยังไงบ้างครับ น้องนอนอยู่ค่ะมะเร็งที่คอเป็นยังไงบ้างยุบลงค่ะว้าวยุบเมื่อไหร่ครับไม่นานมานี้ค่ะทำเคสแบ่งปันน้องตัวอื่นๆได้ไหมครับ นอนแล้วเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วนอนกินข้าวขับถ่ายดีนะครับดีค่ะกินได้เยอะเลย